ตอนนี้นะคะกำลังติดเกมนี้ขั้นมากถึงมากที่สุดค่ะ เล่นวันละ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ กับเกมนี้เลย Animal Crossing ค่ะ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นคนพูดในโซเชียลกันมาบ้างแล้วล่ะ เกมนี้มันมีดียังไงค่ะ มันไม่ใช่แค่เกมตกปลา ปลูกผักนะคะ ธรรมดา แต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันมีหลายๆอย่างที่สัมพันธ์กับชีวิตจริงนะคะ แล้วก็ทำให้อุ้มเล่นเนี่ยสนุกสนานมากๆ บอกก่อนว่าเป็นคนที่ไม่ชอบเกมแนว Harvest Moon เลย แต่ว่าพอมาเจอเกมนี้นี่โอ้โห ติดแบบเล่นทั้งวันทั้งคืนจริงๆค่ะ พอเล่นทั้งวันทั้งคืนค่ะ ไม่ได้อยู่คนเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเกิดปัญหาขึ้นว่า ไอ้เจ้า Nintendo Switch เนี่ยเครื่องที่อุ้มใช้งานอยู่ปัจจุบันเนี่ยค่ะ มันเล่นได้แค่ Account เดียวเนาะ ก็คือถ้าใครจะเล่นก็ต้องมาล็อกอินอีกครั้งหนึ่ง แต่อีกคนนึงก็จะเล่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ แย่งกันเล่นอะเพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจค่ะ ซื้อใหม่เลยละกันอ่ะได้มาเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ Nintendo Switch Lite นะคะ ไว้สำหรับเล่นอีกเครื่องหนึ่งอ่ะวันนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเจ้านี่เนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างกับตัวใหญ่บ้าง แล้วก็เอ่อถ้าสมมุติคุณมีงบไม่เยอะมากคุณควรจะซื้อมันไหมนะคะ อย่างเจ้าตัวนี้เนี่ยตัว Switch Lite เนี่ยราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทค่ะ แต่ว่าตัวใหญ่เนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ก็แต่มันจะมีนิดนึงอย่างสีนี้นะคะ คือสีใหม่ชื่อว่าสี Coral เพิ่งวางขายในญี่ปุ่นไปเองไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ ตัวนี้เนี่ยอุ้มได้มาที่ราคาประมาณ แปดพัน กว่าบาทเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันก็จะมีแกปห่างจากตัวใหญ่เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นค่ะ แต่ว่าแน่นอนสีมันเนี่ยโอ้โหน่ารักมาก สีในกล้องตอนนี้นะคะ กับสีที่อุ้มเห็นจริงๆเนี่ยคล้ายกันมากนะ มันก็จะออกเป็นแนวแบบสีชมพูโอรสนิดนึงค่ะ แล้วก็เขาบอกว่ามันทำออกมาเนี่ยเพื่อฉลองเทศกาลเอ่อซากุระเนาะ แม้ว่าปีนี้เราจะไม่ได้ไปเที่ยวกันนะคะ เราก็ให้ฟีลลิ่งละกันเนาะประมาณนี้มาดูที่ความแตกต่างแรกกันเลยแล้วกันนะคะ คือเรื่องของขนาดหน้าจอนั่นเอง ตัวใหญ่นะคะ ตัวนี้เนี่ยตัวสวิตช์เนี่ยหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดสอง นิ้ว ส่วนตัว Lite นะคะ หน้าจอจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้ว อันนี้คือความแตกต่างแรกเนาะ ความแตกต่างที่สองคือเรื่องของน้ำหนักค่ะ ตัวใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างจะหนักนะคะ อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กรัม ก็ถือถือเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันหนัก แต่ว่าพอมาถือตัวเล็กค่ะ ตัว Lite นะคะ เรารู้สึกเลยว่ามันเบามาก เพราะมันหนักเพียงแค่ สองร้อยหกสิบเจ็ด กรัมเท่านั้น พอถือสองมือแบบนี้นะคะ ก็กระชับมือดี แล้วก็ตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะ มันจะเบากว่ากันได้ขนาดไหน พอมาจับจริงๆ เออ รู้สึกเหมือนกันแฮะ อย่างที่สามนะคะ คือเรื่องของ Joy-Con นั่นเอง Joy-Con ของตัวสวิตช์ตัวใหญ่นะคะ จะสามารถที่จะดึงออกมาได้นะคะ แล้วก็ตัวใหญ่เนี่ยจะสามารถที่จะเล่นได้ทั้งหมด สาม โหมด คือโหมดที่ถือเล่นเหมือนกัน อันนี้คือเหมือนกันนะคะ โหมดที่สองคือมันจะมีตัวขาตั้งตรงนี้นะคะ ก็แค่แกะมันออกมา แล้วก็วางตั้งโต๊ะไว้แบบนี้ แล้วคุณก็จะสามารถที่จะเล่นเกมต่างๆนะคะ ผ่านตัว Joy-Con แบบนี้ได้ อันนี้คือโหมดที่สองที่สามารถเล่นได้ โหมดที่สามก็คือว่ามันจะมี dock มาให้นะคะ dock ตัวนี้เนี่ยสามารถจะเสียบปุ๊บแล้วก็เอาภาพเนี่ยขึ้นหน้าจอได้เลยทันที อันนี้คือความพิเศษของเจ้าตัวใหญ่นะคะ ส่วนตัวเล็กเนี่ยตัว Lite เนี่ยเราจะมาเล่นกันแบบใช้มือถือแบบนี้เท่านั้นนะคะ ก็จะไม่สามารถที่จะต่อขึ้นคอมเอ่อขึ้นทีวีได้นะคะ หรือว่าต่อขึ้นมอนิเตอร์มอนิเตอร์ได้ แม้หัวอะแดปเตอร์จะเหมือนกันก็คือเป็นหัว ยู เอส บี ซี ทั้งคู่ แต่ว่าไม่สามารถจะใช้การด้วยกันได้นะคะ อย่างตัว dock เองอะค่ะถึงจะเป็นพอร์ตเดียวกันเนี่ย แต่ว่าถ้าเอาไปใส่นะคะ มันจะติดที่ตัวจอยทั้งคู่ที่มันติดอยู่กับเครื่องไม่สามารถจะดึงออกมาได้ ก็เลยไม่สามารถจะใส่ด้วยกันได้ด้วยนะคะ แล้วอุ้มลองกับอะแดปเตอร์ที่เป็นของ Apple และก็ไม่สามารถจะใช้งานกับทีวีได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะข้อต่อมาคืออะไร ข้อต่อมาคือเรื่องของแบตเตอรี่ เห็นมันตัวเล็กแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าแบตเนี่ยก็เล็กกว่า แต่ว่าเขาดันพัฒนานะคะ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยให้มันมีความอึดมากกว่าตัวใหญ่ หลังจากที่อุ้มทดลองมานะคะ จริงๆตัวใหญ่เนี่ยไม่ค่อยได้ถือเล่น แต่ตัวเล็กเนี่ยมีโอกาสได้ถือเล่นเมื่อกี้ก็อยู่ได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงเลยทีเดียว อยู่ยาวเลยนะคะ อ่ะต่อมาคือเรื่องของเอ่อวัสดุละกันค่ะ วัสดุเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันนะคะ แต่ว่ามันจะแตกต่างกันนิดนึง คือจอยของฝั่งที่เป็นตัวสวิตช์ธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นแบบลื่นนะคะ จะเป็นใช้เป็นเนื้อลื่น แต่ว่าตัวที่เป็น Lite นะคะ วัสดุที่เขาใช้เนี่ยมันจะเป็นแบบเนื้อด้านนะคะ จับจับแล้วมันก็จะด้าน แต่ถามว่าเนื้อนี้เป็นรอยง่ายไหมนะคะ อุ้มรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นรอยง่ายกว่า แล้วมันน่าจะดำง่ายกว่าตัวใหญ่เยอะเลย เพราะว่านี่เลยเมื่อกี้แอบเห็นนะคะ นี่มีรอยแล้ว รอยดำๆแล้วหนึ่งรอยเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างอื่นมีอะไรที่แตกต่างกันอีกไหม เอ่อ เอาอันที่เหมือนก่อนละกันนะ ก็คือตัวนี้จะใช้เป็นช่องเกมการ์ดเดียวกันนะคะ จะอยู่ด้านบนตรงนี้ เราสามารถที่จะเปิดมันออกมา แล้วก็ใส่ตัวเกมการ์ดตัวเดียวกันเนี่ยใส่เข้าไปได้ค่ะ ถ้าใครมี Account Nintendo Account เดียวกันนะคะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดพวกเกมต่างๆที่เราซื้อไว้ สามารถจะลงได้สองเครื่อง แต่ว่าเล่นได้ทีละเครื่องนะคะ อันนี้คือความแตกต่างอีกตัวหนึ่ง ทีนี้ถ้าตัวใหญ่เนี่ยมันจะมีตัวรูระบายอากาศนะคะ ที่ค่อนข้างจะใหญ่กว่าเนาะ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยร้อนค่อนข้างจะเร็วนะคะ ไม่แน่ใจในกล้องเห็นหรือเปล่า มันจะมีรูระบายตรงนี้ค่ะ ที่ขนาดใหญ่กว่า ตัวเล็กมันจะเป็นแถบๆลงมาแบบนี้เนาะ แล้วก็ตัวตัวจอยของมันค่ะ ถ้าจะบอกว่าตัวเล็กจับถนัดสำหรับเล่นแบบนี้ก็จริงๆนะคะ เพราะว่าอย่างจอยตัวนี้มันถูกออกแบบมาเหมาะสำหรับการเอามาถือแยกแล้วก็เล่นมากกว่านะคะ พอมาใส่ตัวเครื่องเราจะรู้สึกเลยว่ามันใหญ่ไปนิดนึง แล้วก็ตัว ปุ่มกดนะคะ ค่อนข้างจะมีขนาดที่ใกล้เคียงกันเนาะอ่าแต่ว่าถ้ามาดูที่จอยฝั่งซ้ายค่ะจอยฝั่งจอยฝั่งซ้ายเนี่ยปุ่มขึ้นลงซ้ายขวาเนี่ยจะแยกกันอย่างอิสระในรูปแบบนี้ แต่ว่าถ้าจอยฝั่งซ้ายของตัว Lite นะคะ ปุ่มเนี่ยมันจะเป็นแบบ D-pad เออ ก็คือติดกันนั่นเองนะคะ หลายคนอาจจะบอกว่ารู้สึกว่ามันดูก้องแก๊งกว่าหรือเปล่า ก็อาจจะจริงนะคะ เออ แล้วก็ ปุ่มด้านบนนะคะ ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง มีปุ่ม power สามารถที่จะเสียบหูฟังได้นะคะสำหรับใครที่ไม่อยากให้ คนอื่นได้ยินหรือว่าอยากจะเป็นส่วนตัวเนาะ ด้านล่างตัวนี้ค่ะจะมีที่ใส่เป็น micro เอส ดี นะคะ ตัว ตัวของตัวของตัวใหญ่ค่ะจะซ่อนอยู่ใต้ ตัวขาตั้งของมันนะคะ แบบนี้ ปึ๊บ ช่องมันจะแอบอยู่ตรงนี้นะคะปึ๊บแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยจะให้เมมมาที่ สามสิบสอง กิกเหมือนกันทั้งสองตัวเลย ถ้าถามอุ้มว่าในราคาที่อุ้มซื้อมา แปดพัน กว่าบาทรู้สึกพึงพอใจไหมนะคะ ก็บอกว่าเออ มันดีกว่าที่คิดไว้ ตอนแรกเนี่ยไม่กะว่าจะซื้อตัว Lite เลยนะคะ คือด้วยความที่รู้สึกว่า เอ้ย ตัวใหญ่มันก็ดีมากอยู่แล้ว พอมาลองตัวที่เป็น Lite ค่ะ สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือความเบาของมันนะคะ ทำให้เราสามารถจะพกพาไปไหนมาไหนเนี่ยได้สะดวกมากยิ่งขึ้น แต่ถามว่า gap ความแตกต่างระหว่างราคาที่เป็นตัว Lite กับตัวธรรมดาเนี่ย อุ้มว่ามันแตกต่างกันน้อยไปหน่อยถ้าเทียบกับสี Coral สีนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับสีอื่น เช่นสีที่เป็นสีโปเกมอน ตัวนั้นเนี่ยจะราคาอยู่แค่เพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ อันนี้ก็ make sense เนาะว่าต่างกันประมาณ ห้าพัน บาทก็คุ้มค่าแตกต่างกันไปค่ะสำหรับอุ้มเนี่ยถ้ามีงบไม่เยอะมากนะก็จัดตัว Lite ได้เลย โดยเฉพาะคนที่อยากจะเอามาเล่นเกม Animal Crossing แบบอุ้มนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าว่างๆยังไง เดี๋ยวอุ้มจะมาเล่าให้ฟังถึงเทคนิคการเล่นแล้วกัน จริงๆก็เล่นไม่เก่งอะนะคะ แต่ถ้าใครจะมา add friend กันเดี๋ยวอุ้มใส่โค้ดไว้ที่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ add กันเข้ามาได้สำหรับคนที่เล่น Animal Crossing เผื่อจะแลกของหรือจะไปจกตกปลากันแล้วกันเนาะ จริงๆมีเทคนิคในการไปจับไอตัวแมงมุมอะค่ะ แต่เดี๋ยวไว้จะแยกทำอีกคลิปหนึ่ง วันนี้อุ้มเล่าให้ฟังคร่าวๆเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้แล้วกันเนาะ เหมาะกับสาวๆมากๆ อุ้มเชื่อว่าสาวๆเนี่ยต้องชอบมากๆแน่นอนนะคะ หรือว่าในทีนี้เนี่ยใครอยากเล่นเกมตัวนี้ก็ถือว่าฆ่าเวลาได้เป็นอย่างดีค่ะ ฝากไว้มานี้ละกันแล้วเดี๋ยวมีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังใหม่ เออ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเล่น Ring Fit ไม่ได้นะ ตัวที่ออกกำลังกายหรือว่าตัวที่ถอดจอยออกมา boxing เล่นไม่ได้นะคะ บอกไว้ก่อน ไปแล้วแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่เดี๋ยวเร็วๆนี้แหละเดี๋ยวกลับมาอีกทีนึงนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ